ครับ วันนี้นะครับเราจะมาเติมเกมกันนะครับทุกคน ดังนั้นทุกคน นี่ครับเราจะมาเติมเกมนะครับ ไปเติมเกมไฟนั่นเองนะครับตอนนี้ผมได้ซื้อบัตรมาแล้วนะครับ <coughs> ซื้อมาร้อยหนึ่งเลยนะครับ ถ้าเป็นเสียงรบกวนต้องขออภัยนะ <laughs> เสียงดังเกิน เดิมที่ผมเคยสอนแล้วครับ เสร็จแล้วนะครับ พิมพ์คำว่าเติมเกมนะครับ แล้วก็เข้าไปอันแรกเลยนะครับ เลือกเกมที่จะเติมนะครับ ผมจะปิดฟ้าแล้วก็ สมัครเฟซแล้วก็สมัครเลยพอสมงสมัครเสร็จนะครับ ก็ ผมซื้อมาจากเซเว่นใช่ไหมก็เข้าไปที่บัตรเติมเกมนะครับ แล้วก็ผมจะใส่รหัสของผมนะที่ผมเติมมานะคะแต่ผมขออนุญาตใส่รหัสแป๊บนึงนะครับผมก็เลยเติมเสร็จแล้วนะคะแต่ผมก็ยืนยันเลย นี่นะครับ ได้โบนัสมาแล้วนะครับสิบสองนะ แปลกเป็นแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันในเกมว่าจะเพชรเข้าจริงหรือเปล่า เติมเสร็จแล้วครับ ดูนะทุกคน นี่เป็นไง เป็นไงของ นี่เป็นไงทุกคนเห็นไหม ไม่อยากจะโม้คือพอดีว่าเลยเกินครับ เป็นอะไรกูวะ ได้รับของ เป็นอะไรกูวะอันนี้ผมไม่ได้เติมครั้งแรกผมเติมหลายครั้งนะครับ ผมก็เป็นสายเติมนั่นแหละนะ
Chegou a hora,
ดูเพชรดูเพชรนี่
solta o som.
เป็นไง เป็นไง เออ ดูนะครับ ดูดูดู กระทะ อันนี้นะครับโชว์ล็อบบี้ไม่ นี่ท่านี้ด้วย เป็นไงทุกคนเห็นไหม
Chegou a hora, solta o som.
เดี๋ยวไปอวดเพื่อนก่อน
แวะแล้วค่ะ
เดี๋ยวนะ
เหลือตังค์อยู่ห้าสิบบาทอะค่ะ
แค่นี้
นั่งรอพ่อ
คือมีแม่ครับ บายบาย จุ๊บจุ๊บ